สวัสดีครับชาว FPSThailand ทุกท่านวันนี้แปลกตาหน่อยบางท่านอาจจะชินแล้วเพราะว่ามีคลิปน้องจินนี่ออกไปก่อนหน้านี้นะครับผมหลังๆมานี่ ไม่ใช่ว่าพี่แว่นอู้นะฮะก็ แบ่งๆกันรีวิวบ้างจะได้ แปลกหูแปลกตากันบางคนอาจจะเบื่อหน้าพี่แว่นนะครับผมโอเควันนี้มีอะไรจินนี่
ก็มี Product จากทาง Steelseries นะคะ Steelseries KANA ค่ะ
ไม่ใช่คาหลังอะคาหน้านะ
kana ค่ะพี่
อันนี้นะครับผมเป็นเมาส์ที่ถ้าใครที่ติดตามซีรีส์ตอนปี 2011 ก็น่าจะรู้ว่าเมาส์นี้เป็นเมาส์มหาชนก็คือมันได้มาจากการที่ คนทั่วโลกโหวตผ่านเว็บไซต์ Steelseries นะครับผมซึ่งคนทั่วโลกณตอนนั้นเขาโหวตเป็น 1.1 หรือว่า
อืม
Microsoft 1.1 ที่รู้จักกันดีนะครับผม ก็ซีรีส์ก็เลยเอาผลโหวตนั้นมาทำเมาส์ตัวนี้ซะเลยนะครับผมซึ่งก็จะออกมา2สี ดำส้มแล้วก็ขาว ดำ two-tone เหมือนกันทั้งคู่นะครับผมตัวเนี้ย มันจะอยู่ในระดับ ทั้งไซส์ทั้งขนาดอะไรมันอยู่กลางใช่ไหม
อืมใช่ค่ะอยู่ใน
เล็กสุดมันจะเป็นรุ่นอะไรนะจินี่
รุ่นคินซูค่ะ
เอามาดิ อันนี
นี้คิน้ซู
คินซูหรือว่าคินชูคินสึแล้วแต่จะเรียกไอ้กลางเนี้ยเป็นสีขาวนะครับผมก็จะเป็น kana นะฮะ ส่วนตัวขวาสุดนะฮะที่แว่นถือนี่ก็จะเป็นไซนะครับผม นี่นะฮะ ก็ครบ3ไซส์เลยเล็กกลางใหญ่ นะครับผม อ่ะเดี๋ยวพี่แว่นหยิบสีดำให้ดูแล้วกันเอาจินเอาไซไปเก็บหน่อยช่วยกันทำงานหน่อย ขออภัยครับมันค่อนข้างติดหมอนที่ไว้ขี้เกียจแกะ อันนี้ก็จะเป็น นี่นะเอามาโชว์ใกล้ดิ สีขาวแล้วก็ สีดำสีขาวยังไม่เสียบนะฮะถ้าเสียบก็จะมีแสงขึ้นที่วิวเมาส์นะครับผมก็โลโก้ดำ วัสดุที่เขาบอกมาทางซีรีส์เขาบอกมาก็คือทำมาจากวัสดุตัวเดียวกับ Apple MacBook นะครับผมใครที่เคยเห็น Apple แบบ MacBook สีขาวเงาเงาเงาเนี่ยใช่เลยแต่ตัวดำมันจะเป็นดำด้านนะ ฮะแต่สีขาวจะเป็นขาวเงานะครับผมก็จะแตกต่างกัน โอเค ก็เดี๋ยวอธิบายคร่าวๆเนาะอารมณ์การปรับ DPI เนี่ยมันก็เหมือนคินชู400 DPI จนถึง 3,200 ปรับตาม step ก็เป็น 400 800 1,600 3,200 นะฮะ rate ก็ 125 500 1,000 นะครับผม ปุ่มนี้ก็ปรับ เปลี่ยน CPI ก็คือปรับความเร็วได้ 2 ระดับนะครับผม แล้วก็ปุ่มกดซ้ายขวานี่ก็ มี 1 กดได้แค่ปุ่มเดียวเหมือน 1.1 เลยนะฮะ 1.1 เลย ส่วนค่า FPS ของเจ้าตัวนี้น่าสนใจลดลงมาเหลือเท่าไหร่ดูกล่องเลย 3,600 ป่ะ
อืม
ใช่ครับผม FPS ลดลงมาเลย 3,600 ซึ่งจะเป็นคำถามของพวกเราต่อไปว่า ปกติอย่างไซนี่ 12,000 นะฮะ คินซูนี่รู้สึก 9,000 กว่าจำไม่ได้ตัวเลขที่แน่นอนส่วนตัวนี้ทำไมเหลือ 3,600 นะฮะก็เดี๋ยวดูว่าไอ้ค่า FPS ที่เปลี่ยนไปมันมีอะไรเพิ่มขึ้นมาแทนแล้วก็ทำให้ความรู้สึกเปลี่ยนไปหรือเปล่าก็เดี๋ยวในส่วนของ FPS เดี๋ยวพี่แว่นจะลองยิงกับเกม Point Blank ดูนะครับผมส่วน จินนี่น่าจะหวด Dota โชว์
อืมค่ะ
ว่าจะใช้กับ Dota เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูในส่วนของFPS ก่อนดีกว่านะครับผมเดี๋ยวมาชมกัน โอเคครับเดี๋ยวมาลองเล่นกับเกม Point Blank แล้วกันพี่แว่นเล่นกับ Toshiba Qosmio ฮะปรับ ภาพได้ 120 Hz ด้วยนะครับผมก็นิ่งมาก <laughs> แนะนำว่าถ้าใครปรับ 120 Hz นี่ต้องเล่นที่บ้านเท่านั้นนะเพราะว่าไปแข่งที่ไหนมันไม่มี 120 Hz ให้ปรับนะครับผม ส่วนเมาส์พี่แว่นปรับที่ใช้ kana สีดำนะฮะ 400 dpi แล้วก็ 125 Hz นะครับผม แม่ ต้องลองยิงก่อน
นะจูน
จูนก่อนจูนอัพเฮ้ย นี่ไง <laughs> ขอรอบใจเย็น กำลังจูนอัพอยู่นะฮะ ต้องเปิดตัวไว้ก่อนว่าเปิดใจไว้ก่อนว่า Point Blank นี่ไม่ได้เล่นนานแล้ว แล้วก็ นี่ไง
ไปแล้วหนึ่งตัว
2 ตัวแล้วครับ เดี๋ยวก่อน ขอ reload ก่อน ตายละสวยละสวยละ3 ตัวแล้ว3 ตัว ลืมพูดถึงเมาส์เลย เมื่อกี้ลองก่อนที่จะอัดคลิปเนี้ยลองเทียบน้ำหนักกับ 3.0 ฮะหนักกว่านะผมหนักกว่านิดหน่อย ทรงมันจะแน่นๆนะฮะวัสดุทำค่อนข้างดีเลย อย่างที่บอกไปต้นคลิปว่ามันไซส์กลางนะครับผม นี่ฮะ เดี๋ยวก่อนพูดต่อไซส์กลางก็ โอ้กระโดดยิงมาเลยทีเดียว มันอยู่ก้ำกึ่งระหว่างคินชูกับไซนะครับผม ตัวนี้ถ้าเทียบกับ 1.1 1.1 ของแท็กของ Microsoft ก็คือมันจะเตี้ยกว่า อารมณ์ 1.1 ของตัวนั้นมันจะอูมกว่าแล้วกันสูงกว่านิดหน่อยนะฮะ จินนี่พูดอะไรบ้างก็ได้นะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยว จินนี่บอกเดี๋ยวขอหวดโดต้า เมื่อกี้ค้างไว้ที่ 3,600 fps ใช่ไหมฮะณตอนนี้ พี่แว่นไม่ได้รู้สึกว่าความนิ่งมันจะต่างอะไรจากกับพวกคินชูกับไซเลยนะฮะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า เขาไปจูนอัพตัวไหนเพิ่มแล้วทำให้ ความรู้สึกว่าค่า FPS มันลดลงแต่มันก็ไม่ได้หลอนไม่ได้เลื้อยแต่อย่างใดนะครับผม ก่อนหน้านี้พี่แว่นลองเล่นกับเกม AVA นะฮะ 1000 เฮิร์ตซ์จะรู้สึกเลื้อยนิดๆนะครับผม นี่ ก็แหม่ชนะเลยนะฮะ100 ต่อ 98 เกือบตาย ก็ในมุมมองพี่แว่น เดี๋ยวไว้สรุปท้ายคลิปดีกว่าเนาะก็เล่นกันให้ดูคร่าวๆนะฮะ โอเคเดี๋ยวดูน้องจีนเล่น Dota ดีกว่า เป็นไงบ้างครับอันนี้จินนี่เล่นโหมดอะไรเอ่ย
เล่นโหมด WTF ค่ะ เป็นโหมดที่ผู้เล่นจะใช้ในการวอร์มมือหรือ test skill อะไรก่อนแข่งค่ะ เหมือนเวลาเราไปยิงวอร์ม นั่นเอง
เหมือนอารมณ์เหมือนพวก FPS ที่ไปยิง warm ใน
ใช่ยิงใช่ค่ะ
Deathmatch อะไรใช่ไหม นี้อย่างเอ่ย kana ตัวเนี้ยจินนี่เซ็ต ยังไงเอ่ยครับ
ตอนนี้เจนนี่เล่น 800 DPI นะคะ แล้วก็เซตที่ 500 เฮิร์ตซ์ค่ะ ก็ยังไม่มีการหลอนแต่อย่างใดนะคะ ยังปกติดีทุกอย่าง แล้วก็เจนนี่เซตตรงปุ่มทางซ้ายนี้ค่ะ เป็น macro ค่ะ ปุ่ม macro ที่เซตไว้เพื่อกดช่อง item
อ๋อที่เป็น
เวลา
ดับลิงกับไอ้บูททราเวลเนี่ยครับ
ใช่ค่ะ เพื่อที่จะให้เรา สามารถกด skill ได้ไวขึ้นค่ะ
ครับผม สีขาวกับสีดำต่างกันใช่ไหมพื้นผิว
ใช่ค่ะ โดยส่วนตัวเจนนี่ชอบสีขาวมากกว่านะคะ
ทำไม
รู้สึก จับเราลื่นมือกระชับมือมากกว่าค่ะ เพราะมันจะเป็นผิวมันนะคะ
สีดำนี่จะออก
เฟิดๆด้านๆ
ด้านๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้ถามมายังว่าเซตที่ความเร็ว DPI เท่าไหร่
อ๋อทำแล้วค่ะพี่ตอบไปแล้วค่ะ
อ๋อโอเคขอโทษครับ ก็ เดี๋ยว
เดี๋ยวเรามาดูกันว่า นี่ก็ใช้ปุ่ม macro เพื่อ ทำให้เราทำอะไรได้ไวขึ้น
ปกตินะฮะก็ ถ้าพี่แว่นทราบมาว่าพวกเล่น Dota นี่ก็ ใ
ขอโทษนะคะ ขออภัยค่ะ
ช้ Dota Key หรือว่า War Key กัน่ใช่ไหม
ใช
จินนี่สลับกลับไปเมื่อกี้หน่อย ไหนๆก็พับมาแล้ว อันนี้คือหน้าตา Software Engine นะฮะ อย่างที่บอก ต้นคลิปอาจจะบอกพลาดไปหน่อยตรง polling rate มันจะมี 250 ด้วย มี 250 นะฮะ มี 125 210 500 แล้ว 1,000 เฮิร์ตซ์หน้าตาก็ง่ายๆนะฮะ ปรับแต่งกันง่ายฮะ โอเค เดี๋ยวว่าไปดูไอ้ Rasta ต่อ สะบัดแรงๆ อะไรอย่างเงี้ย ตอนที่ unit เยอะๆเงี้ย มีหลอนมีหน่วงไหมฮะ
ไม่มีอาการหลอนค่ะ
หน่วงอะ
นิ่งไม่ค่อยมีค่ะ
ไม่ค่อยมีนี่คือมีหรือไม่มี
ไม่มีค่ะ ไม่มี
นี่ ปักงู อันนี้คือ WPF นะฮะ ชื่อเต็มก็ไป น่าจะรู้ว่าตัวเอง ไม่พูดออกอากาศหรอก ถือว่าเป็นไงครับ รวมๆ ที่ใช้เล่นกับ Dota
รวมๆแล้ว ถือว่าดีเลยค่ะ เพราะว่าเมาส์ค่อนข้าง กระชับมือไม่ใหญ่เกินไปและไม่เล็กเกินไปค่ะ หลายๆคนก็คงจะมือไซส์ประมาณนี้ เจนนี่ว่าก็ เป็นเมาส์ที่ดี ค่ะ
ก็ ถือว่าเป็นคร่าวๆนะครับผมท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวยังไง เรารอฟังสรุปท้ายคลิประหว่างพี่แว่น กับจินนี่ทีเนาะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับผมก็ test กันพอหอมปากหอมคอนะฮะของสำหรับพี่แว่นในส่วนของมุมมอง ในทางของ FPS ถือว่า ดูจากตัวเลข FPS ที่เหลือแค่ 3,600 เนี่ยไม่น่าจะมีผลนะฮะอันนี้พูดตรงๆไม่น่าจะมีผลต่อไอความนิ่งที่รู้สึกได้นะฮะ ส่วนการยิงการอะไรต่างๆ บางเกมถ้าปรับเป็น 1,000 เฮิร์ตซ์อาจจะมีปัญหานะครับผมอันนี้บอกกันตรงๆนะฮะ 1,000 เฮิร์ตซ์ของ AVA เนี่ยก็จะ เขาเรียกว่าเลื้อยนิดหน่อยแต่พอลดลงมาเป็น
อืม
500 เฮิร์ตซ์หรือว่า 210 หรือว่า 125 ก็ตรงแด่วเลยนะครับผมตัวนี้ ก็ถือว่าเป็นเมาส์ที่ไซส์กลางจริงๆละณตอนนี้เป็นไซส์กลางจริงๆซึ่งเหมือนโคลนนิ่งมาจาก Microsoft 1.1 มานะครับผม ก็ถือว่าทำได้ดีพอสมควรที่แว่นชอบนะก็คือการ วัสดุค่อนข้างดีนะการงานเวลาเข้ารูปอะไรพวกนี้เราดู body ดู shape อะไรพวกนี้คือมันค่อนข้างละเอียดดีนะผมสำหรับ Kana ตัวนี้นะครับผมส่วนเรื่องการยิงก็ท้ายสุดก็อยู่ที่ฝีมือและการฝึกฝน อย่างพี่แว่นเมื่อกี้ยิงเบ้าหลายดอกเลยนะฮะก็ไม่ค่อยได้เล่นนะฮะ ในตอนต้นคลิปลืมบอกไปว่าในโปรไฟล์โทษทีครับในซอฟต์แวร์สามารถปรับความเข้มของ สีที่วิวเมาส์ได้เป็นกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ก็จะมืดเลยหรือว่าจะสว่าง
อืม
100% 75 50 25% อะไรก็สามารถปรับได้ครับสีตรงนี้นะครับผมโอเค
โอเคค่ะ ในมุมมองของเจนนี่นะคะ ในเกม RTS นะคะ ก็ เท่าที่เล่นดูเมื่อกี้เวลาเล่นควบคุมเมาส์หรือว่า ลากหรือคลิก skill ตอน บวกปะทะกันนะคะ ก็ไม่มีการหลอนแต่อย่างใดค่ะ คือก็ เราเมาส์ก็ค่อนข้าง มีขนาดที่กลาง กระชับมือดีค่ะ ก็ถือว่าเป็นเมาส์ที่ดี สำหรับ
สำหรับ RTS เหรอ
RTS ผู้เล่น RTS ค่ะ
แต่ได้ข่าวว่าชอบสีขาวมากกว่า
ใช่ สวยด้วยค่ะ
ก็นี่ก็ดูความแตกต่างนะฮะมันเงานะครับผมส่วนตัวนี้พื้นผิวก็จะ อารมณ์เหมือนไซตัว original นะครับผม ก็จะเป็นดำด้านนะฮะ โอเค เดี๋ยว close up body ใกล้ๆท้ายคลิปเหมือนเดิมนะครับผม ก็ ท้ายสุดนี้คอมเซเว่นเขาฝากมาว่านะครับผม SteelSeries อุปกรณ์สำหรับนักเล่นเกมมืออาชีพ เพราะชัยชนะกำลังรอคุณอยู่นักเล่นเกมทั่วโลกใช้แล้วแล้วคุณล่ะใช้แล้วหรือยังนะครับผมวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีๆ ที่พี่แพนกับจินนี่มาคู่กันนะ เพราะว่าก็เป็นเมาส์ที่ออกแบบมาสำหรับ FPS แล้วก็ RTS เลยชวนน้องจินนี่มาอยู่ในคลิปรีวิวอันนี้ด้วยนะครับผม ที่จริงแอบเพิ่มเพจวิว หลังจาก เพจไอรีวิวของน้องจินนี่เดี่ยวไปนี่รีวิวยอดวิวเยอะกว่าพี่แว่นประมาณ 4-5 เท่านะครับผมไม่เข้าใจ <laughs> โอเค ก็วันนี้ขอตัว ลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวคงแบ่งกันคนละตัวไป test กันที่บ้านนะครับผม test ต่อนะครับ ก็โอเค ขอตัวลาไปก่อนพี่แว่นสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ในความเงียบเหงา ฉันเงียบงัน มีแต่เสียงในจิตใจ ร่ำร้องออกไป สักเท่าไร ไม่มีเสียงตอบกลับมา ความผูกพันคืออะไร ไม่เคยมีรักไม่เข้าใจความห่วงใยแค่อยากสัมผัส หากันจากไหน ใครจะหยุดความเหงาที่มันโหดร้ายใครจะหยุดความหมายของความเหน็บหนาวใครจะหยุดวันนี้ที่มันว่างเปล่า ฉันยังเฝ้ารอ อารมณ์อ่อนไหว ใต้แสงไฟ คงมันไว้ในคืนนี้รอคนที่มี ใจให้กัน ปลดปล่อยฉันจากคืนนี้ความผูกพันคืออะไร ไม่เคยมีรักไม่เข้าใจความห่วงใยแค่อยากสัมผัส หากันจากไหน ใครจะหยุดความเหงาที่มันโหดร้ายใครจะหยุดความหมายของความเหน็บหนาว